สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัทคุ้มโหมดหรือครูโอมนะครับ เราทราบมาแล้วว่าแท่งแม่เหล็กจะมีสนามแม่เหล็กอยู่โดยรอบครับ ส่วนนี้เราจะมาเรียนรู้กันกับสนามของแรงอื่นๆครับ ได้แก่สนามไฟฟ้าและสนามโน้มถ่วง ซึ่งสนามของแรงทั้งสองอย่างนี้จะเหมือนหรือแตกต่างจากสนามแม่เหล็กอย่างไร จะเกี่ยวข้องกับฟ้าผ่าที่นักเรียนเห็นข้างหลังครูนี้อย่างไร เราจะไปเรียนรู้กันครับ ถ้าเราขัดถูวัตถุทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้า เช่นถ้าเราถูลูกโป่งด้วยกระดาษเยื่อ แล้วเอาลูกโป่งนี้ไปเข้าใกล้วัตถุชิ้นเล็กๆ เช่นเศษกระดาษ ลูกโป่งจะมีแรงดึงดูดกระดาษขึ้นมาได้ครับ แรงที่เกิดขึ้นนี้เป็นแรงไฟฟ้าครับ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าทั้งประจุบวกและประจุลบ ต่างก็เป็นแหล่งของสนามไฟฟ้า ซึ่งจะอยู่โดยรอบประจุทำนองเดียวกันกับสนามแม่เหล็กครับ นักวิทยาศาสตร์ได้กำหนดให้ทิศทางของสนามไฟฟ้า มีทิศทางพุ่งออกจากแหล่งสนามประจุบวก และกำหนดให้สนามไฟฟ้า มีทิศทางเข้าหาแหล่งสนามประจุลบครับ เราทราบมาแล้วว่า ประจุไฟฟ้าที่เหมือนกัน จะผลักกัน และประจุไฟฟ้าที่ตรงข้ามกันจะดึงดูดกัน ถ้าครูสนใจแรงที่กระทำต่อประจุไฟฟ้าที่อยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งก็คือประจุบวก ส่วนทางด้านขวาครูจะให้เป็นแหล่งของสนามไฟฟ้าครับ เราก็จะพบว่า แรงไฟฟ้าจะมีทิศทางเป็นดังภาพครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีทิศทางเดียวกันกับสนามไฟฟ้าใช่ไหมครับ ดังนั้น ถ้ามีประจุไฟฟ้าบวกมาอยู่ในสนามไฟฟ้า แรงไฟฟ้าที่กระทำกับประจุบวก จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของสนามไฟฟ้า ในทางตรงกันข้าม ถ้ามีประจุไฟฟ้าลบมาอยู่ในสนามไฟฟ้า แรงไฟฟ้าที่กระทำกับประจุลบ จะมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของสนามไฟฟ้าครับ ในทำนองเดียวกันกับสนามแม่เหล็ก ในสนามไฟฟ้าหนึ่งๆแรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุบวก1หน่วยประจุ ซึ่งเราเรียกว่าความเข้มสนามไฟฟ้า จะมีขนาดลดลงเมื่อระยะห่างจากแหล่งของสนามไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ดังนั้น แรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุหนึ่งๆจึงมีขนาดลดลงเมื่อระยะห่างจากแหล่งของสนามไฟฟ้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ เราลองมาทดสอบความรู้กันครับ ให้นักเรียนเขียนทิศทางของแรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุในสนามไฟฟ้า จากภาพนะครับ ก็จะมีประจุลบที่อยู่ทางด้านซ้ายเป็นแหล่งของสนามไฟฟ้าครับ แล้วก็จะมีประจุลบที่อยู่ทางด้านขวา ซึ่งนักเรียนต้องเขียนแรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุลบทางด้านขวาครับ ประจุที่เราสนใจก็คือประจุที่อยู่ทางด้านขวาซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าลบใช่ไหมครับ เราทราบมาว่า แรงที่กระทำกับประจุไฟฟ้าลบ จะมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของสนามไฟฟ้า ดังนั้น ถ้าสนามไฟฟ้ามีทิศทางไปทางซ้าย แรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุลบ ก็จะมีทิศทางไปทางขวานั่นเองครับ เหมือนเดิมครับ ให้นักเรียนเขียนทิศทางของแรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุไฟฟ้า ที่อยู่ในสนามไฟฟ้า โดยประจุที่เราสนใจก็คือประจุบวก ที่อยู่ในสนามไฟฟ้าที่มีลักษณะดังภาพครับ ประจุที่เราสนใจเป็นประจุไฟฟ้าบวก ซึ่งเราทราบแล้วว่า แรงที่กระทำกับประจุไฟฟ้าบวก จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศของสนามไฟฟ้า ดังนั้น ถ้าสนามไฟฟ้ามีทิศทางไปทางขวา แรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุบวก ก็จะมีทิศทางไปทางขวาเหมือนกันครับ แล้วปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสนามไฟฟ้ายังไงครับ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่า เกิดจากการที่ประจุไฟฟ้าที่แตกต่างกันระหว่าง2บริเวณครับ ทำให้เกิดสนามไฟฟ้า และทำให้เกิดประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ครับ ถ้าประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่จากก้อนเมฆสู่พื้นดิน ก็จะเรียกว่าฟ้าผ่า ถ้าประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆ ก็จะเกิดฟ้าแลบ ซึ่งประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่นะครับจะมีปริมาณมหาศาล และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจนเกิดกระแสไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงกว่า100 ล้านจูล และทำให้อุณหภูมิอากาศโดยรอบเพิ่มสูงขึ้นได้ถึง 30,000 องศาเซลเซียส และขยายตัวได้อย่างรวดเร็วจนทำให้เกิดเสียงที่เราเรียกว่าฟ้าร้องครับ นอกจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า ก็ยังมีสนามโน้มถ่วงครับ เซอร์ไอแซคนิวตันได้สังเกตผลแอปเปิลที่ตกจากต้นลงสู่พื้น แล้วเกิดความสงสัยว่า ทำไมผลของแอปเปิลจึงตกลงสู่พื้นโลกเสมอครับ นิวตันเสนอความคิดว่าการที่ผลแอปเปิลเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่ แสดงว่ามีแรงอะไรบางอย่างกระทำต่อผลแอปเปิลในทิศทางลงครับ โดยแรงนั้นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเกิดจากการที่โลกมีมวล ทำให้มีสนามโน้มถ่วง จึงทำให้มีแรงดึงดูดวัตถุอื่นๆที่มีมวลได้ครับ ในทำนองเดียวกันกับสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า วัตถุที่มีมวลจะเป็นแหล่งของสนามโน้มถ่วงที่อยู่โดยรอบ โดยทิศทางของสนามโน้มถ่วง จะมีทิศเข้าหาจุดศูนย์กลางมวล โลกก็มีมวลเช่นกันครับ ก็จะมีสนามโน้มถ่วงอยู่โดยรอบเช่นกัน โดยนักวิทยาศาสตร์ได้กำหนดให้ความเข้มสนามโน้มถ่วงของโลก คือขนาดของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุมวล1 กิโลกรัม และจะมีทิศทางเข้าหาจุดศูนย์กลางมวลของโลกครับ ดังนั้นถ้ามีวัตถุที่มีมวล มาอยู่ในสนามโน้มถ่วงของโลก ก็จะมีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อวัตถุนั้น ในทิศทางเข้าหาจุดศูนย์กลางมวลของโลกครับ ความเข้มสนามโน้มถ่วงจะลดลงเมื่อระยะห่างจากแหล่งของสนามนั้นเพิ่มขึ้นครับ ดังนั้นแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุหนึ่ง จึงมีขนาดลดลง เมื่อระยะห่างระหว่างแหล่งของสนามโน้มถ่วงกับวัตถุนั้นเพิ่มขึ้นครับ เราลองมาตอบคำถามกันครับ ให้นักเรียนเขียนเวกเตอร์แทนขนาดและทิศทางของแรงโน้มถ่วง ที่กระทำต่อวัตถุ เมื่อวัตถุนั้นอยู่ในตำแหน่งดังภาพครับ ก็คือจะมีตำแหน่งของวัตถุ อยู่ที่ตำแหน่ง 1 2 3 และตำแหน่งที่ 4 ครับ ถ้าโลกเป็นแหล่งของสนามโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุทุกตำแหน่งเลยครับ จะมีทิศทางเข้าหาจุดศูนย์กลางมวลของโลก แล้วขนาดของแรงโน้มถ่วงจะเป็นเท่าไหร่ เราทราบแล้วว่า ยิ่งระยะห่างระหว่างวัตถุ กับแหล่งของสนามโน้มถ่วงมากขึ้น แรงโน้มถ่วงก็จะมีขนาดลดลงครับ ดังนั้นจะเห็นว่าที่ตำแหน่งที่1นะครับ วัตถุจะอยู่ใกล้กับ แหล่งสนามโน้มถ่วงมากที่สุด ดังนั้นถ้าเราเขียนเวกเตอร์แทนขนาดและทิศทางของแรง ก็จะเห็นว่า เวกเตอร์มีความยาวมากที่สุดครับ แล้วความยาวของเวกเตอร์จะสั้นลงเรื่อยๆตามลำดับครับ วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เรารู้ว่าประจุไฟฟ้าเป็นแหล่งของสนามไฟฟ้า วัตถุที่มีมวลเป็นแหล่งของสนามโน้มถ่วง และจากตอนที่แล้ว เรารู้ว่าแม่เหล็กเป็นแหล่งของสนามแม่เหล็กครับ ซึ่งความเข้มของสนามจะลดลงเมื่ออยู่ห่างจากแหล่งของสนามมากขึ้นครับ จนถึงตอนนี้นักเรียนก็สามารถอธิบายการเคลื่อนที่และแรงได้แล้วใช่ไหมครับ แรงนั้นมีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงสัมผัส เช่นแรงพยุง แรงเสียดทาน หรือแรงไม่สัมผัส เช่นแรงแม่เหล็ก แรงไฟฟ้า หรือแรงโน้มถ่วง ความรู้เรื่องแรงสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ